แถลงข่าวเปิดตัวเลยนะคะว่าเตรียมเลยนะคะเรียกว่าเป็นมหกรรมช็อปสำหรับ 9 เดือน 9 นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยว่ามันมีความพิเศษอย่างไร เพราะก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยแบบดูตื่นเต้นแล้วเพราะพี่เขามาทุกเดือนเลย 7 7 8 8 9 9 10 10อะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ จนแบบบางทีสมมติเอ๊ะพลาดเดือนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนหน้าก็มา
ถูกต้องนะแต่ต้องบอกนะคะว่าประสบความสำเร็จจากการจัดแคมเปญ 9 เดือน 9 มาต่อเนื่องนะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2559 ค่ะ ปีนี้ Shopee ค่ะบอกว่าประกาศเปิดตัวแคมเปญ Shopee 9 เดือน 9 Super Shopping Day ค่ะ ดีเดย์วันนี้วันแรกนะ 20 สิงหาคมไปจนถึง 9 กันยายนค่ะ โดยบอกว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยนะ เนื่องจากว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวันจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่ ดังนั้น Shopee เลยบอกว่าเขาขอประกาศ 3 พันธสัญญามุ่งมั่น อันดับแรกคือเขาจะสร้างความแข็งแกร่งของ Ecosystem การส่งเสริมร้านค้าและผู้ขายให้กลับมาเติบโตอีกครั้ง และสุดท้ายสิ่งสำคัญนะ เขาบอกเขาจะมีเซอร์ไพรส์ผู้ใช้งานด้วยประสบการณ์ความบันเทิง
ค่ะ
และก็ดีลเด็ดเลยนะ ห้ามพลาดมาให้นักช็อปได้แบบ จุใจช็อปกันอย่างเต็มอิ่มเลย
คือว่ากันง่ายๆไอ้3ข้อที่พูดมาเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการช้อปปิ้ง่
ช วยการเสียตังค์มากขึ้น
ก็ตรงตัวอย่างนั้นแหละอย่างเช่นอะไรบ้าง เรื่องการชำระเงิน การจัดส่งสินค้าที่ดีกว่าเดิมค่ะทำให้การซื้อขายเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็จะเสริมความแข็งแกร่งของเครือข่ายโลจิสติกทำให้การจัดส่งสินค้าทำได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่มีการสั่งซื้อมากกว่าปกติก็ตาม ส่วนการเติบโตของ Shopee ในประเทศไทยค่ะ เขาพบว่ามีฐานตลาดผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น ขยายตัวด้วยนะไปยังกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ทั้งในต่างจังหวัดก็ด้วยเหมือนกัน รวมถึงกลุ่มคุณผู้ชาย นักช็อปบน Shopee ยังมีการกลับมาซื้อซ้ำใช้แพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่องเลย
นอกจากโปรโมชั่นแล้วนอกจากโปรแล้วเนี่ยเรายังมี 9 เซเลบสำหรับ 99 ที่จะมาร่วมแคมเปญกับเราในการทำ engagement มาไลฟ์มา ทำกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือความ entertain ความสนุกเนาะช้อปปิ้งมันต้องมีความสนุก ซึ่งอันเนี้ยครั้งเนี้ยเราก็มีเซอร์ไพรส์ไม่ว่าจะเป็นทีวีโชว์เอง ซึ่งเราจะแจกกับ 9 ล้านบาท ซึ่งอันเนี้ยค่ะเราจะมีเป็นการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ว่าโอเคเรามีเกมโชว์นะ เรามีแจกของรางวัลนะ เรามีกิจกรรมเรามีดารามาร่วมสนุกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือในแง่ของทีวีโชว์ในเรื่องของ Shopee Game ก็คือเรามีการเอาเกมยอดฮิตไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไม่ว่าจะเป็น candy มาทำให้มันมีกิมมิคมากขึ้น แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือในแง่ของตัว live stream ที่เราจะมีการจัดไลฟ์มาราธอนถึง9 ชั่วโมงในวันที่ 9 เดือน 9 แล้วก็เรายังมีแจกของรางวัลที่พิเศษก็คือ 1 ปีฟรีเลยสินค้า แต่ว่าสินค้าจะเป็นสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้มาติดตามในช่วงแคมเปญ 99 ที่เราจะมีไลฟ์ทุกๆวันจนถึงวันที่ 9 เดือน 9 เลย วันที่ 9 เดือน 9 เนี้ยมันมีกิจกรรมให้ทำมากกว่าแค่แบบโอเคฉันซื้อของแล้วออกไป แต่ว่ามันคือ engagement ที่เรา ทำให้ลูกค้ามีความสนุกทำให้ engage อย่างเช่นเจอดาราพูดคุยกับดาราที่เขาชื่นชอบ หรือว่าร้านค้าที่เขาชอบอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นความพิเศษที่จะเกิดขึ้นใน 99 นี้ ถ้าเกิดลูกค้า spend time กับเรามากขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งใช้จ่ายกับเรามากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยการที่เขามาดูไลฟ์อย่างเงี้ยบางคนมาดูไลฟ์ที่หนึ่งครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเงี้ยคือมันก็เลยมี likelihood ในการที่เขาจะสามารถที่จะจับจ่ายหลังจากนั้นได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญในเรื่องของ engagement กับผู้ใช้งาน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยฟังดีๆ คือคุณสุเชยาก็แง้มมานิดนึงเหมือนกันนะว่า
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะมีเซเลบริตี้มาร่วมในการไลฟ์ด้วยนะคะ
อืม
นั่นแหละก็คือหนึ่งในกลยุทธ์นะคะมีคุณหญิงรัฐาแล้วก็มีคุณเซน
นี่แหละ ค่ะ
คือต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยจริงๆ เขาก็จะมีธุรกิจของเขาอยู่บนแพลตฟอร์มของ Shopee อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังดีไหมคะ จากมุมมองของเซเลบเนาะว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับแพลตฟอร์มแล้วก็แคมเปญที่ว่านี้
D24 หญิงอยู่แพลตฟอร์ม Shopee มาตั้งแต่วันแรกที่มี Shopee ในประเทศไทยเลยก็ประมาณ 5 ปีได้แล้วค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี ลูกค้าใหม่ที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เน้นเรื่อง e-commerce ที่มาจากทาง Shopee เนี่ยก็มากขึ้นด้วย ช่วงโควิดเนี่ยหลาย ๆ คนก็เลือกที่จะทานอยู่ที่บ้าน สั่งอาหารมาทานถึงที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารเสริม D24 เนี่ยเป็นตัวช่วยในเรื่องของการขจัดแป้ง บล็อกแป้งน้ำตาลไขมันนะคะ กลุ่มคนแรก ๆ หรือลูกค้าช่วงแรก ๆ ที่เราเปิดบริษัทกันมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่เน้นในเรื่องของอยากหุ่นดี อยากดูสวยแต่งตัวสวยอะไรเงี้ยพอผ่านมาได้ 6 ปีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากลุ่มคนที่เพิ่มมากขึ้นคือกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นห่วงหรือว่า concern ในเรื่องของสุขภาพตัวเองสำหรับ Shopee Super Shopping Day ในวันที่ 9 เดือน 9 ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวหญิงเองนะคะก็ได้เข้าร่วมกับทาง Shopee ด้วยหญิงจะมีไลฟ์สดนะคะก็คือไลฟ์ไปด้วยบอกโปรโมชั่นที่เรียกว่าลดกว่า 50%นะคะในช่วง 1 ทุ่มของวันที่ 9 เดือน 9 นะคะภายใน Shopee Application คือใครที่มี Shopee Application ก็สามารถดูได้เลย หรือว่าใครที่ยังไม่มีต้องรีบโหลดนะคะแล้วก็จะได้เห็นว่าสินค้าเยอะแค่ไหน ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าเป็นวันช้อปปิ้งที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้ค่ะ
จริงๆผมเริ่มทำไม่นานมาเลยครับประมาณช่วงประมาณเดือน3เดือน4ที่ผ่านมาครับผมเริ่มเปิดตัวแบรนด์ขึ้นมาโดยที่ว่าเปิดตัวที่ว่าขายที่ช่องทางออนไลน์อย่างเดียวครับก็ที่ Shopee นี่แหละครับเป็นป๊อปคอร์นครับกับกรูตองอีคอมเมิร์ซคือมันเป็นออนไลน์แล้วมันสะดวกสบายที่ว่าผมก็เหมือนกับว่าบางทีเราไปกองละครอะไรอย่างเงี้ยเราทำงานแทบจะ30วันเลยเราก็เลยอาจจะไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบเป็นโอกาสดีที่ทำให้ผมสามารถเหมือนเรามาช้อปปิ้งในเวลาที่เรารู้สึกเอ้ยไม่ว่างอยู่กองถ่ายแล้วก็ช็อปได้เลยรอสินค้าส่งถึงบ้านเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นไง อันนี้เป็น2เซเลบนะ
ค่ะ
ที่มีส่วนนะในการที่เขามีธุรกิจอยู่บนแพลตฟอร์มนี้นะคะ นอกจากแคมเปญ 9 เดือน 9 แล้ว Shopee ยังบอกว่าดึง partner มาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Index Living ธนาคารกสิกรไทย ซึ่งช่วงโควิด Index ยอมรับเหมือนกันได้อานิสงส์จากอีคอมเมิร์ซมากระตุ้นยอดขาย ทำให้ครึ่งปีแรกก็มียอดขายโตขึ้นถึง 3 เท่าค่ะ ส่วนแบงก์กสิกรไทยก็มองเห็นโอกาสที่นักช้อปออนไลน์แน่นอน เขาบอกว่ามันยังเติบโตได้อีกมากนะคะ ก็เลยมา co-brand ออกบัตรเครดิตกับ Shopee นั่นเองค่ะ
ขายทางออนไลน์เนี่ยโตขึ้นประมาณ8เท่า ในช่วงที่เราปิด store ไปก็คือตั้งแต่เมื่อสักปลายมีนาจนถึงประมาณปลายพฤษภาคม สินค้าที่ขายดีเนี่ยจะค่อนข้างจะล้อไปกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปคือลูกค้าอยู่บ้านมากขึ้นทำงานที่บ้านมากขึ้น ของที่จะขายดีแล้วก็โตเร็ว มากกว่า category อื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นสินค้าพวก home office เก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงาน สินค้าเกี่ยวกับการทำครัว อุปกรณ์ครัว food container กล่องถนอมอาหาร มีกลุ่มที่เกี่ยวกับ การตกแต่งบ้าน อย่างเช่น gardening พวก ต้นไม้จริงเราร่วมกับทาง Shopee มาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็เรามองว่า Shopee เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำที่มีคนไทยเยอะมาก เข้ามาซื้อขายเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ก็ 99 เราร่วม แน่นอนเป็น mega campaign แล้วก็มีข้อเสนอ มี offer พิเศษ ครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุด 70%มีโค้ดที่ลดเพิ่ม on top สูงสุด 15%มีจัดส่งฟรี
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้มีทำบัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee นะคะเป็นบัตรที่ร่วมกันกับทาง Shopee นะคะซึ่งเป็น บริษัทอีคอมเมิร์ซเจ้าใหญ่ของใน Southeast Asia นี้นะคะซึ่งตอนนี้บัตรนี้ที่เราทำออกมาเนี่ยก็ตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคที่ชอบช็อปบน Shopee นะคะก็สามารถที่จะได้ทั้ง coin และก็ได้ทั้ง point ค่ะตรงนี้เราก็เห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดการใช้จ่ายผ่านทางออนไลน์และอีคอมเมิร์ซเติบโตอย่างสูงมากนะคะโดยเฉพาะตรงผ่านทาง Shopee เองเนี่ยเราสูงถึง 120% นะคะตรงนี้ก็เห็นว่าลูกค้าเริ่มให้ความมั่นใจในการใช้บัตรเครดิตนะคะในการซื้อของผ่านทาง Shopee นอกจากจะให้ทางความสะดวกในการใช้บัตรเครดิตแล้วเนี่ยก็ยังให้ทั้งความปลอดภัยด้วยเพราะทางกสิกรไทยก็ได้รับรางวัลในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดการรับชมแบบสดๆนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามในช่องทางอื่นๆ ได้สะดวกง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ